เอาวันนี้วันอะไรคะ บอกคุณผู้ชม
Uh,
วันอะไรเอ่ย สุขสันต์วันวาเลนไทน์ Day
uh-huh, Valentine Day.
สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่ความรัก แล้วก็ขอให้ทุกๆวันเป็นดั่งเช่นวันแห่งความรักวันนี้ อันนั้นอะไร มาม่าเผ็ด
It's it's not my.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วีนหรือเวียนนานะคะ ซึ่งมื้อนี้แม่จ๋าพาน้องอเล็กมาหาเบิ่งมาม่าค่ะพี่น้อง เอามาม่าไปไว้ถ้าต้มกิน เขาเจ้าขายของไทยหลายหลายค่ะ สินค้าไทยผักไทยเยอะมากค่ะ หลอกล่ออเล็กบอกอยากได้ของเล่นเดินไปเล่นมา ก็เลยพากันออกไปข้างนอก ไปช้อปปิ้งซื้อของรอป้าป๋า
Oh, Mama.
เพิ่นก็ได้เลโก้มาต่อ
Can tall or not?
ไหนให้คุณผู้ชมดูหนูไปซื้ออะไรมา พาไปแวะเบิ่งร้านเอเชียนะคะ ได้มาม่า อ่ะ เทให้คุณผู้ชมดูอ๋อได้มาม่าเกาหลีมา อันนี้เผือก แม่จ๋าอยากกินปอเปี๊ยะไส้เผือก นี่ข้าเจ้าลด อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แม่จ๋าก็เลยซื้อมา อยากกินเผือก ตั้งใจสิไปซื้อเผือกนะคะ พอดีเขาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวจะกลับไปทำปอเปี๊ยะไส้เผือกกินที่บ้านของเรานะคะ แล้วก็ได้ อ่า อันเนี้ยซื้อมากินแล้วเขาแสบนะคะ แกง เขียวหวาน
I can open in bild now or not?
เออ ทำเลยลูกเล่นเลย อันนี้ก็มาม่า
Oh yeah.
อันนี้มาม่าเผ็ดของอเล็กรสชีส มาม่าเผ็ดเกาหลี
I open in
รสนี่ก็แซ่ บดี
bild, okay, Mama?
อือฮึ นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่แหละ แล้วก็ของอยู่ร้านเอเชียที่เขาไปเมื่อกี้ก็มีของสดหลายอยู่ ถั่วงอก มีมะระ มีมะเขือ อหย่างล่ะ พริก มะละกอ เยอะแยะเลย แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเขาเจ้ากำลังลงของใหม่นะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปเลาะเบิ่งอีกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีของสดจะซื้อของสดกลับบ้านนำนะคะ แต่ว่าของแช่แข็งเขาเจ้าก็มีหลายนะคะ พวกซอสพวกหยังก็มีหลายแห้งนะคะ ร้านนี้ก็ถือว่าร้านใหญ่เติบอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะ
Lecker.
ป๊าป๊าเลิกงานแล้วนะนี่ อีกสิบนาที อีกสิบนาทีป๊าป๊าก็มาละ
I open here.
โอเค ข้างนอก โอ้ย ลมแห้งพี่น้องเออ
Mm.
ใส่หมวกกับบ่อยู่ ลมแห้งข้างนอกนะคะ ผู้ลางคนกำลังยางยางอยู่ดีๆ หมวกนะคะ ใส่หมวกแบบหมวกแก๊ปเนาะ ผู้ชายเนาะ หมวกปิวแลนเก็บหมวกกันพี่น้องเออ ลมแห้งคักเวียนนานะคะ โอเค เล่นรอป้าป๋าเดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอก มารอบนี้กะกะว่าจะบ่นั่งรถไฟไปในเมืองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเลาะๆอยู่แถวโรงแรมแถวสถานีรถไฟนี่แหละนะคะมื้อนี้แบบลมหนาวอากาศแบบอากาศเย็นค่ะพี่น้อง แต่ว่ากลางคืนร้อนอ่ะเสร็จแล้วเหรอลูก
No, I want to build me and have built the saving.
โอ้ใกล้เสร็จแล้วเก่งมากเลยลูก ตอนนี้ป๊าป๊าก็กลับมาแล้วนะคะ รอน้องอเล็กต่อเลโก้เสร็จเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นกันไปกินข้าวกัน ว้าว เก่งจังเลยลูก ต่อเลโก้แป๊บเดียวเอง ต่อด้วยดูแบบด้วย นี่แบบเพิ่นเพิ่นมีแบบให้เบิ่งนะคะนี่เพิ่นก็เฮ็ดตามแบบเขา เก่งมากลูกเก่งมาก ว้าว ซุปปะ
Ja.
เก่งมากเลยลูก
Sirenen sogar.
Nein, sie kann sich in Licht.
มีตำรวจนั่งขับอยู่ข้างในด้วย โอ้เก่งจังเลยต่อแป๊บเดียวเอง
Boah.
ตอนนี้เฮากะย่างออกมาข้างนอกกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารค่ำกันที่ร้านอาหารที่เราเคยมากินกันเป็นประจำตอนที่เฮามาเวียนนาในช่วงอ่าซัมเมอร์นะคะ นี่เป็นร้านอาหารที่เรามากันเป็นประจำที่นั่งด้านนอกเนาะ แต่ตอนนี้หนาวคือเราต้องนั่งในร้านค่ะพี่น้องพอเข้ามาด้านในร้านนะคะ ลูกค้าเขาเจ้าก็นั่งเต็มเกือบทุกโต๊ะค่ะพี่น้อง ร้านนี้ลูกค้าหลายอีหลีค่ะ อาหารเขาแซ่บนะคะ ทุกเมนูเลยตามที่เราเคยลองสั่งกินนะคะ
So stimmt's.
และตอนนี้อาหารของเฮาก็มาแล้ว ของแม่จ๋าคือกุลาซุปนะคะ ก็คือเหมือนอ่าซุปเนื้อตุ๋นอหย่างประมาณนั้นกินกับขนมปังนะ ส่วนของน้องอะไรก็จะเป็นซุปแล้วก็อันนั้นจะเป็นคล้ายๆแป้งคล้ายๆไข่เจียวอะคล้ายๆออมเล็ตนะคะ เขาเจ้าเอามาหั่นๆแล้วก็เฮ็ดเป็นซุปคล้ายๆแกงจืดแล้วก็อ่าสั่งเฟรนช์ฟรายให้น้องอเล็กสำหรับพ่อบ้านก็เหมือนเอ่อเอิ้นแบบบ้านเฮาก็ไก่ชุบแป้งทอดกินกับมันฝรั่งประมาณนี้ค่ะ และทุกอย่างก็หมดนะคะ ซึ่ง ป๊าป๊ากับน้องอเล็กช่วยแม่จ๋าค่ะ จนทุกอย่างหมดค่ะพี่น้อง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
Morning สวัสดียามเช้าค่ะ
I like avocado.
ระวังมือเอาวางลงตรงนี้ดีๆ
Okay.
ทำมือแข็งๆ ระวังมีดจะโดนมือเอาพา <laughs> เอาเออนั่นเอาอยากพาหลายวนพาตั้งแต่เมื่อวาน แม่จ๋ากะ คือแบบมันกินบ่ไหวอ่ะพี่น้อง ของที่ห่อมากะ เหลือคือเก่า นี่ เหลือคือเก่าค่ะ กล้วยก็ยังคือเก่าโน่นนี่นั่นประมาณนี้ของกินเฮา เออ แล้วไข่ต้ม นี่ เอา
One
ทำไมผ่าอย่างนั้นล่ะลูกหึ
I don't know why.
เอออะโวคาโดเนื้อสวยมากเลยจ้ะ
This Open. How you cannot open? Huh? This cannot open.
มาม่าทำเองดีกว่าไหม ระวังมีดสิโดนมือ หึ พอแล้วมั้ง มาม่าทำเองดีกว่า เออ พอแล้ว
How this can
เดี๋ยวมาม่าทำเอง อ่า เละตุ้มเป๊ะ แม่จ๋าจะกินอะโวคาโดก่อนค่ะ ปกติอะโวคาโดนี่แม่จ๋ามากินใส่น้ำผึ้งจักน้อยนะคะ เพราะว่าเอาอะโวคาโดนี่มันๆแล้วก็น้ำผึ้งหวานๆนิดนึงคือแซ่บค่ะ ป๊าป๊าไปไหนลูก
Arbeiten.
อือฮึ ป๊าป๊าไปทำงานแล้วนะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้า เดี๋ยวก็กลับมาประมาณสิบเอ็ดโมงกว่านะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ระวังจะโดนมือบ่แม่นหยังเด้ เพิ่นบ่อยากกินดอกเพิ่นอยากเล่น เออ อยากเอาเม็ดอะโวคาโดมาเล่น อือฮึ นี่แหละ เหตุผลที่อยากพา มาม่าพาหรือยัง มาม่าจะกินหรือยัง อยากเล่นนะคะ โอเค โอเค มาม่าจะกินก่อน จะได้เก็บของ
Yeah.
เดี๋ยวเราจะไปแล้ว ป๊าป๊าก็เลิกงานมาแล้ว ส่วนออกไปข้างนอกกับบ่ไปค่ะ ไปหาเล่นหาช้อปปิ้งกับบ่ไป กล้วยอะโวคาโดอาหารเช้าของแม่จ๋านะคะ กินไหมลูก
No.
โน โอเค เดี๋ยวมาม่ากินก่อนกล้วยกับอะโวคาโด กินก็จะได้เก็บของ กินเสร็จจะได้เก็บของกลับบ้าน เลโก้ ต่อแล้วก็ลื้อ ต่อแล้วก็ลื้อ พี่น้อง <laughs> เมื่อกี้มีคนมาเคาะประตู มีคนมาส่งของ บอกว่า พ่อบ้าน ส่งของมาให้นะคะ Happy Valentine Day เพิ่นว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์หนู มาดูซิป๊าป๊าเอาอะไรมาให้นี่เร็วๆ เร็วๆ เช้า มาเปิดให้คุณผู้ชมดูด้วย ได้อะไร อีกยี่สิบนาทีนะคะป๊าป๊าก็จะเลิกงานแล้วนะคะนี่ โอ้ยป๊าป๊าได้อะไรมาให้ อะไรคะ ว้าว ว้าว สีชมพูด้วย สุขสันต์วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักป๊าป๊าได้กระเป๋าเป้มาให้มาม่า
Oh.
โอ้
Hey, stop!
สวยจังเลย เอ้า ดึงออกเลยเหรอ หึ ดึงเลยเหรอลูก แกะเลยเหรอ ทำดีๆ เอาเปิดดูซิข้างในเป็นยังไงบ้าง โอ้ วันแห่งความรักสีชมพูหวานแหววเชียว ของอะไรนี่ ดิชิกัวนะคะ กระเป๋า
Daisy.
หนังนิ่มจังเลย เนาะ อืม เปิดดูสิ ป๊าป๊ายังไม่เลิกงาน แต่ว่ามีคนมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเอาของมาให้นะคะ ว้าว ป๊าป๊าไม่ลืมเด้นี่วันวาเลนไทน์มื้อเช้าเพิ่นออกไปเฮ็ดงานเพิ่นก็เฉยๆอยู่เด้ ก็ไม่ได้เห็นว่าอะไรนะคะบ่ได้ว่าจากไหน ใช่ไหมอเล็ก
Ja.
หยา สวยไหมลูก สีชมพูสวยเนาะ
Ja.
ว้าวเป้
Ah.
โอ้ขอบคุณครับป้าป๊า สีสวยมากเลย ของขวัญจากป้าป๊าวันแห่งความรักนะคะ โอเค เดี๋ยวป้าป๊าจะมาแล้วจะเลิกงานเดี๋ยวมาม่าไปชงกาแฟดีกว่า แล้วก็ แม่จ๋าปวดหลังปวดแอวนะคะ ไปได้ถุงน้ำร้อนมาเมื่อวานซื้อถุงน้ำร้อนมา เดี๋ยวแม่จ๋าจะต้มน้ำร้อนใส่เนาะ เอาไว้ทาไปแบบประคบช่วงเอวช่วงหลังเนาะแม่จ๋าปวดหลังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชงกาแฟใส่แก้วแล้วก็ ต้มน้ำร้อนใส่ถุงร้อนไปด้วยนะคะ โอเค ไปละ เอาสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนไปละ ไว้เจอกันใหม่เนาะ
สวัสดีครับ
แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Auf Wiedersehen ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม รับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และมื้อนี้กะวันแห่งความรักเนาะ วันวาเลนไทน์เนาะ ก็ขอให้วันนี้นะคะ วันแห่งความรักนี้เป็นวันที่ดีๆสำหรับทุกๆคนเช่นกันเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกๆวันเป็นวันแห่งความรักเหมือนกันนะคะ โอเค สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen ว้าว น่ารักจังเลย
Hey!
มาม่าไม่เคยมีเด้นี่กระเป๋าสีนี่นี่ ส่วนมากก็จะเน้นแต่ดำดำดำ ป๊าป๊าซื้อให้ถูกวันแท้สีชมพู <laughs> โอเค ไปละ มาม่าชงกาแฟก่อน เดี๋ยวป๊าป๊ามาเราจะได้ไปเลย ป๊าป๊าเหรอ
Mhm.
ฮัลโหลป๊าป๊า
Vergiss nein.
ป๊าป๊ามาแล้ว โอเค เรากลับบ้านกัน